สวัสดีครับ สปอร์ตนิวประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด มีข่าวสารกีฬาอะไรน่าใจจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ล่าสุดเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเตรียมแยกทางทูเคิลหลังจบซีซั่นนี้นะ พร้อมนะตามจีบซาบี้อลองโซ่นะทำผลงานกับเลเวอร์คูเซ่นอย่างดีนะฮะ ล่าสุดเดอะไทม์นะฮะรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกครับเตรียมแยกทางกับโทมัสทูเคิลหลังจบฤดูกาลนี้นะ ก็เกมล่าสุดที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปเยือนลาซิโอแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะ ผมว่าไอ้นี่แหละเป็นจุดชนวนเลยนะทำให้ทางเสือใต้มิวนิกทางบอร์ดบริหารไม่พอใจนะครับ เตรียมแยกทางกับทูเคิลและส่วนตัวบอร์ดบริหารเนี่ยชอบซาบี้อลองโซ่ด้วยเพราะว่าทำผลงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดีมากครับเท่ากับว่าซาบี้อลองโซ่เนี่ยจะมีทีมที่ตามจีบอยู่สองทีมนะ ทีมใหญ่มาแล้วว่าเป็นลิเวอร์พูลนะ ก็หวังว่าจะมาให้ช่วยสานฝันต่อเจอร์เก้นคล็อปของแฟนบอลนะฮะ แล้วก็มีบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะ ก็ลงสนามแข่งขันแย่งกันได้เลยนะสำหรับสองทีมนี้นะ ถ้ามีข่าวสารกีฬาอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ